สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่องฮาฮาฮาไปไปดูคลิปกันเลย
วันนี้พาคุณมงกุฎเพชรมาเก็บผักและผลไม้ทุเรียน ตอนนี้ก็มันก็มีแค่
ม่วง
ทุเรียนเงาะมะม่วง
ม่วงเรา
มะไฟออกมาแต่ยังไม่สุก
อุ้ย ลืมไปดูมะไฟเลย
ไฟคือมี
มะไฟสุกหรือยัง
หนูกินไม่หนูกินไม่เป็น
เหรอ
ใช่
กินไม่ยากก็ลูก
เอาจับเข้าปาก
ปอก ปอกปอกเปลือกแล้วเข้าปากเคี้ยว
ไม่น่าถามเลยถ้างั้นนะไม่น่าบอกเลยว่ากินไม่เป็น
อืม
<laughs>
หัวมันมากเลยเหม่งหัวทีนี้
อากาศร้อนมาก
เหม่งหัวไหมหัวมันไหมทอดไข่ได้ไหม
ร้อนไงอากาศร้อน
ทอดไข่ได้เลย
จะบอกว่าทำผมทรงเนี้ยหล่อมาก แล้วบอกให้ไว้ไว้หนวดแบบนี้แบบเดิมลองบอก
ไม่เอาไม่เอา
แบบนี้หนูรอไม่เอา
ไม่ชอบมันแก่ไหม
เป็นกำลังใจให้ฮาฮาฮาด้วยนะครับ ต่อไปจะเป็นคลิปอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ